ครับ ผมจะมาแนะนำ สวิตช์ไร้สายใช้สำหรับห้องคนพิการนะครับ คือในกรณีที่คนพิการจะเข้าห้องน้ำก็จะกดไปที่ Open นะครับ ประตูจะเปิดค้าง
Door is opening.
ประตูเปิดค้างแล้วเข้ามาด้านในนะครับ คนพิการจะกด ล็อกนะครับ กดปิดประตู
Door is closing.
แล้วก็ในกรณีที่กด ผู้พิการกดปิดประตูไปแล้วนะครับ คนด้านนอกจะไม่สามารถ เข้ามาด้านในได้ ถ้าคนอยู่ภายในไม่กดปลดล็อกให้นะครับ ก็คือคน เดี๋ยวผมจะไปอธิบายด้านนอก เดี๋ยวผมขอเปิดประตูก่อนนะครับ
Door is opening.
ตอนนี้ผมก็จะให้คนหนึ่งอยู่ด้านในเพื่อกดสวิตช์ปิดประตูครับ
Door is closing.
ครับ แล้วก็ตอนนี้ผมออกมาอยู่ด้านนอก ด้านนอกถ้ามีคนอยู่ด้านในครับ ถ้ามากดสวิตช์เปิด
Occupied.
จะขึ้นไฟเตือนสีแดงตัวนี้ครับ เป็นสถานะคนที่เข้าห้องน้ำครับ ยังไม่ออกมาครับ ถ้ามีคนอยู่ด้านใน นอกจากว่าคนข้างในจะปลดล็อกเองแล้วออกมาประตูถึงจะเปิดครับ แล้วก็ในกรณีฉุกเฉิน คนพิการล้ม หรือว่าอย่างเงี้ยนานเกินไปเรา เอะใจเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าฮะสะดุดล้มหัวนอกพื้นอย่างเงี้ยฮะ เราก็สามารถกดที่ Open นะครับ ค้างไว้ประมาณ10 วิครับ แล้วประตูก็จะเปิดฉุกเฉินให้ครับ
Occupied. Occupied.
เราจะกดค้างอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าครบ10
Occupied.
วิครับ
Occupied. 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 Door is opening.
เมื่อเวลาครบ10 วิ บานก็จะเปิดฉุกเฉินให้ครับเราก็จะเข้าไปช่วยเหลือคนพิการด้านในได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม